สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดยะลา
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนอนุบาลเบตง สุภาพอนุสรณ์ อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ปรับปรุงอาคารเรียนหลังเก่า ให้เป็นอาคาร One Stop Service ด้วยเงินสนับสนุนจากผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง หน่วยงานภาคเอกชน และผู้มีจิตศรัทธาแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และทอดพระเนตรนิทรรศการ แสดงพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดยะลาและอำเภอเบตง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสิบห้า และ สองพันห้าร้อยสิบแปด การแสดงแบบจำลองโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และโคกหนองนาโมเดล นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอเบตง รวมทั้งทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ในโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วย นอกจากนี้ยังมีร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปของนักเรียน ชาวอำเภอเบตงและใกล้เคียง อาทิ ผลิตภัณฑ์จากผ้าลายเบตง เป็นลายผสมผสานระหว่างต้นไผ่และดอกไผ่ตามความเชื่อของชาวจีน แสดงถึงความก้าวหน้า ความสง่า มีปัญญาเลิศทุเรียนกวน กล้วยเส้นส่งเครื่อง และหมี่เหลืองเบตง มีร้านกาแฟเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกอาชีพ สร้างรายได้ให้กับนักเรียน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของนักเรียน บูรณาการวิชาต่างๆเข้ากับศาสตร์พระราชา พระราชกรณียกิจและการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้อาทิทำโรตีกรอบ ฝึกการทำงานเป็นทีม มีทักษะอาชีพ สร้างรายได้ระหว่างเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระเป๋าผ้าลายของดีเบตงอาทิ ลายตู้ไปรษณีย์ ส้มโชกุนและไก่เบตง ทำมินิบุ๊ก ถ่ายทอดความรู้สึกของนักเรียนต่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน ส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ด้านการเกษตรไปใช้ในครัวเรือน ได้รับรางวัลนักเรียนต้นแบบด้านการเกษตรดีเด่น กิจกรรมครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอเมืองยะลา ในการนี้พระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนผู้ชนะการประกวด การทำเกษตรตามแนวพระราชดำริดีเด่น ในระดับจังหวัดของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุนวรเกษตรเมธีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริที่สอบต.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมขยายผลโครงการอาหารกลางวัน ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน
ผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่น
คัดเลือกนักเรียนที่รักการเรียนรู้การทำเกษตร
ของจังหวัดชาย
แล้วทำได้ต่อเนื่องที่บ้านจนประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชุมชน จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในรอบปีของจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าสิบเจ็ด ราย ซึ่งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.คัดเลือกเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชนและประชาชนที่ให้ความช่วยเหลือทางราชการและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร
กลุ่มผู้นำศาสนา หรือผู้ทรง
จนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ และเป็นผลดีต่อทางราชการและประชาชน
และผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำ
ชายแดนภาคใต้เจริญพัฒนาประชาชนมีความเป็นอยู่ที่
โอกาสนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่น
ในการประกอบกิจการงาน
และผู้ได้รับรางวัล
สิ่งที่ดีให้แก่ชุมชน ทุกท่านจะเป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจให้คนทั้งหลายคิดดีทำดีคิดสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ส่วนรวมมีความรักสามัคคีขยันขันแข็งในการประกอบสัมมาชีพปัจจัยเหล่านี้จะช่วยเสริมส่งให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเจริญงอกงามอย่างยั่งยืนในทุกทางข้าพเจ้าปลื้มใจที่ได้เห็นจังหวัดชายแดนภาคใต้เจริญขึ้นเป็นลำดับอันเป็นผลจากการร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ข้าพเจ้าขอให้กำลังใจทุกภาคส่วนในการทำงาน เพื่อความมั่นคงของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และความผาสุกของประชาชน
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการร่วมดำเนินการกับหน่วยงานต่างๆเพื่อสนองพระราชดำริอาทิโครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ สี่สิบเอ็ด โรงเรียนมีนักเรียนเครือข่ายเข้าร่วมโครงการและเป็นนักเรียนต้นแบบด้านการเกษตรจำนวน สี่สิบเก้า คนนักเรียนที่ร่วมโครงการจะได้รับทุนการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการปีละ สองหมื่น บาทและสร้างโอกาสศึกษาต่อสาขาเกษตรในสถาบันการศึกษาของรัฐซึ่งสอบต.ลงนามร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รับนักเรียนต้นแบบด้านการเกษตรศึกษาในระดับปริญญาตรีของคณะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้ทุนการศึกษาปีละ สี่หมื่น บาทซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อทุนนี้ว่าวรเกษตรเมธีหมายถึงทุนการศึกษาเพื่อสร้างนักปราชญ์ด้านการเกษตรผู้เป็นเลิศเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจรวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนต้นแบบเหล่านี้ได้มีโอกาสบรรจุเข้ารับราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในอนาคต โครงการเก้าอี้สุขใจร้อยรักสู่ครอบครัวมอบอุปกรณ์ให้กับเด็กพิการในจังหวัดชายแดนภาคใต้และฝึกพัฒนาการด้วยกายอุปกรณ์ ผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนับสนุนอุปกรณ์ไปแล้ว หนึ่งพันแปดสิบเก้า รายจากการประเมินผลเด็กพิการมีพัฒนาการดีขึ้นตามลำดับเป็นที่น่าพอใจของแพทย์และผู้ปกครอง โครงการแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติหรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์สำรวจตรวจ ดี เอ็น เอ คนไทยไร้สัญชาติที่ตกหล่นในจังหวัดชายแดนใต้และมาเลเซียจากปัญหาคนไทยไร้สัญชาติเพื่อแก้ไขปัญหาสถานะและสิทธิของคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎร์ให้เข้าถึงสิทธิเสรีภาพและบริการขั้นพื้นฐานนำไปสู่การคุ้มครองสิทธิและอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วยเหลือคนไทยที่อาศัยอยู่ในมาเลเซียได้ สามร้อยห้าสิบสาม คน และคนไทยในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ สองพันสิบแปด คน การสอนภาษาไทยของคนสยามในรัฐกลันตัง สอบต.ร่วมกับมูลนิธิพระวิเชียรโมลี ชแลมเขมปัญโย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการเรียนการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทย แก่เยาวชนมาเลเซียเชื้อสายไทยในรัฐกลันตัง เปรัก เปอริส เคดา และตรังกานู ประเทศมาเลเซีย มีโครงการฝึกอบรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะเพื่อดำรงไว้พระพุทธศาสนาในรัฐกลันตัง โครงการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา กิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจภาษาไทยภาษาถิ่นในวิถีวัฒนธรรมตามบริบทของพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศให้เด็กเยาวชนและประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ภาษาไทยภาษาถิ่นอย่างถูกต้องผลิตหนังสือคู่มือการเรียนการสอนภาษาไทยจำนวนหกวิชาได้แก่วิชาไวยากรณ์ไทยวิชาวัฒนธรรมไทยวิชาภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาวิชาทักษะภาษาไทยวิชาส่งเสริมคุณภาพชีวิตและวิชาการอ่านออกเสียงและสนทนาภาษาไทย การขยายพันธุ์และเก็บรักษาพันธุกรรมกาแฟโรบัสต้าพื้นเมืองภาคใต้ที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาแก่เกษตรกรพื้นที่ เจ็ดร้อยหกสิบ ไร่ประสานภาคธุรกิจรับซื้อผลผลิตซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับซื้อจากวิสาหกิจชุมชน สองร้อย กิโลกรัมโดยเปิดร้านคาเฟ่อเมซอนสาขาสอบต.ส่งผลให้สอบต.สำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อยได้รับรางวัลเลิศรัฐประเภทร่วมใจแก้จนระดับดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อผลงานวิสาหกิจชุมชนอำเภอสะบ้าย้อยยกระดับกาแฟโรบัสต้าแก้จนคนชายแดนใต้อย่างยั่งยืนการรับซื้อและพัฒนารสชาติกาแฟพื้นถิ่น